ด่วนคนที่ยิง ad ใน Facebook จะโดนเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก 30% จากค่าโฆษณาที่เราเคยยิงอยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรายิงโฆษณาอยู่ 100 บาท เราจะโดนค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก 30 บาท ซึ่งตอนนี้ Meta ได้มีการเริ่มเก็บแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ แล้วเราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงคลิปนี้แหละครับ เดี๋ยวพี่โน้ตเนี่ยจะมาสรุปทุกประเด็นให้ฟังเลยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวด่วนแล้วก็เป็นข่าวใหญ่สำหรับใครก็ตามที่ยิงโฆษณาอยู่ใน Facebook ตอนนี้ทาง Meta เนี่ยมีการประกาศเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานี้ว่า ใครก็ตามที่ยิงโฆษณาไปเนี่ยคุณจะต้องโดนเก็บ 30% เพิ่มเติมจากค่าโฆษณาที่เรายิงอยู่ เอาจริงๆ ตอนแรกเนี่ยพี่โน้ตก็คิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไม Meta เนี่ยถึงมีการเรียกเก็บ แต่ปรากฏว่าพอไปดูข่าวจริงๆ แล้วทาง Meta บอกว่าไอ้ตัว 30%เนี้ยที่เก็บเพิ่มไม่ได้มาจากทาง Meta เป็นคนเก็บ แต่ว่าทาง Apple เป็นคนที่เก็บ 30% ตรงนี้ แล้วใครบ้างที่จะโดนเก็บ 30% ตรงนี้ คนที่จะโดนเก็บก็คือคนที่มีการ boost post แบบมือถือนั่นเอง โดยการ boost post ตรงนี้จะเป็นการ boost post ผ่านแอปพลิเคชันของมือถือที่เป็นแบบ iOS เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้ Android หรือว่าใครที่ยิงโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณาอยู่แล้วที่เป็นแบบคอมพิวเตอร์ เราจะไม่โดนประเด็นในการเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม 30%ตรงนี้ เวลาที่มือใหม่นะครับมีการขายสินค้าในแฟนเพจทาง Meta เนี่ยเขาจะมีตุ่มให้เราเนี่ยสามารถกด boost post ได้ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับมือใหม่นะเขาจะทำการกด boost post ได้เลย เพราะว่าเวลากด boost post เนี่ยมันจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆ แต่โดยส่วนตัวพี่โน้ตเนี่ยจากประสบการณ์ที่สอนลูกค้ามาประมาณหมื่นกว่าคนเนี่ยพี่โน้ตจะแนะนำลูกค้าเสมอว่า อย่ากด boost post บนมือถือเด็ดขาด เพราะการที่คุณกด boost post บนมือถือเนี่ยเหมือนกับคุณกำลังบริจาคเงินให้กับทาง Facebook อยู่นั่นเอง เพราะอะไรเหตุผลข้อที่ 1 การยิง ad แบบ boost post เนี่ยมันวัดผลแทบไม่ได้เลย เช่น เราไม่สามารถดูต้นทุนต่อคนซื้อ เราไม่สามารถดู ROAS เราไม่สามารถดูค่าเชิงลึกในการยิงโฆษณาได้เลย เพราะฉะนั้นพี่โน้ตไม่แนะนำให้เราเนี่ยยิงผ่านมือถือ เพราะว่าเราวัดผลได้น้อยมากๆเลย ส่วนเหตุผลข้อที่ 2 ที่พี่โน้ตไม่แนะนำให้ยิงผ่านมือถือ เพราะว่าการยิงผ่านมือถือเนี่ยเราจะสามารถเลือกวัตถุประสงค์ หรือแม้แต่ความสนใจกลุ่มเป้าหมายได้น้อยกว่าการเลือกผ่านตัวจัดการโฆษณาในคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ 2 เหตุผลที่พี่โน้ตจะไม่แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยยิงผ่านมือถือเลย เพราะว่าการยิงผ่านมือถือเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการที่เรากำลังบริจาคเงินให้กับทาง Meta อยู่นั่นเอง สรุปแล้วคนที่จะได้ผลกระทบจากการที่โดนเก็บ 30% เพิ่ม นั่นก็คือคนที่ยิงโฆษณาผ่านการ boost post ผ่านแอปพลิเคชันของ iOS นั่นเอง ส่วนใครก็ตามนะครับที่มีการ boost post ผ่าน Android หรือแม้แต่การยิงโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณาของ Ad Manager ในคอมพิวเตอร์ แบบนี้คุณจะไม่โดนเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะที่ยังกด boost post อยู่พี่โน้ตแนะนำให้เราเลิก boost post โดยด่วนเลย ส่วนใครนะครับที่ไม่รู้จะเริ่มต้นในการยิงโฆษณา Facebook ยังไงเนี่ยตอนนี้พี่โน้ตมีคอร์สนะครับออนไลน์ที่เราสามารถเรียนย้อนหลังได้ เพื่อเป็นการปรับพื้นฐานแล้วก็เข้าใจ funnel หรือว่าอัลกอริทึมที่แท้จริงของทาง Meta ว่าเขาทำงานยังไงนะครับใครที่สนใจเนี่ยลองคลิกโปรไฟล์เข้ามาพูดคุยสอบถามใน Line OA ได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด repost กดแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ
我们都没有那勇气，baby I'm sorry。